ครับสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับก้อนคำหำน้อยบ้านแมดครับวันนี้ครับ เมื่อนี้วันที่4 เมษพฤษภาคมครับวันนี้ครับ ปี65ครับวันนี้ครับ เมื่อนี้ผมก็จะได้มาติดตามพ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ2022ครับไม่ล่าสุดครับตอนนี้ครับ นี่แหละครับกำลังเกี่ยวเข่าอยู่ตอนนี้ครับ เข่านาปรังปี65ครับปีนี้ครับ ครับไปชมมาเลยครับไปเลยครับผม ครับเมื่อนี้เช้านี่ก็ อากาศดีดีครับ หลังจากเมื่อวานนี่มาเกี่ยวได้ประทันถึงเที่ยงถึง5 โมงครับฝนตก เมื่อวานนี่ครับวันที่3 พฤษภาคมฝนตก พากันลังเข้าบ้านหูรับตับใหม่เลยครับเมื่อวานนี่ว่า เมื่อนี้ได้โอกาสครับฝนบ่ตกครับเมื่อนี้ครับอากาศดียังเมื่อเช้า ก็มาเกี่ยวเข่าต่อครับเมื่อนี้ครับ มาเกี่ยวให้มันแล้วมันทั่วครับ ฝนฟ้ามันเอาแน่นอนมาเลย จักหนาฮ้อนหนาหนาว หนาฝน มันตกไปเมื่ออรวดครับ ครับกำลังเกี่ยวอยู่ตอนนี้พ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ2022ล่าสุดแล้วครับตอนนี้ครับ ครับผู้ใดที่ไปติดต่อกับไปเด้อครับไปหาเพิ่นได้คือกัน ไปติดต่อเสี่ยแก๊กก็ได้ครับนายนาหรือจะไปติดต่อเฮียตุ้ยก็ได้ครับซื้อรถ ได้หมดแล้วครับ ครับแปลงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ไปครับพูดแล้วครับเพิ่นก็จะขึ้นไปเกี่ยวแปลงยังเทิงหมดแล้วครับ เอาเข้าขึ้นรถพูดแล้วครับ ผมก็จะอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนเด้อครับ เจอกันคลิปใหม่เด้อ สวัสดีครับผม